สวัสดีครับ ครั้งนี้มาทดสอบวิทยุแร่นะฮะ เมื่อวิทยุแร่ต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ตัวสำคัญคือสายอากาศนะฮะ เราต้องต่อสายอากาศเข้าไปกับนี่ฮะ ถ้าอยู่ในบ้านต่อสายอากาศเข้าไปกับ ช่องสัญญาณโทรศัพท์นะฮะ แล้วเราจะใช้ความยาวของ สายโทรศัพท์เนี่ยครับเป็นตัวรับคลื่นวิทยุจะได้ไม่ต้อง ทำสายยาวๆ ใช้สายของโทรศัพท์ไปเลยนะฮะ ทีนี้มาลองฟัง วิทยุแร่ดูครับ
ขอบคุณค่ะ สรุปแล้วก็คือว่าช่วงเย็นไม่ควรจะรดน้ำอีกแล้ว
ครับผม วิทยุตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนสถานีได้ อันนี้ต่อกับแท่งเฟอร์ไลท์ข้างใน ขยับก็สามารถเลื่อนเปลี่ยนสถานีได้ ใครสนใจอยากประกอบวงจร เดี๋ยวลองดู ลิงก์ใต้คำอธิบายท้ายใต้คลิปนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ